สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนัทปิ่นโตอีกแล้วนะครับ วันนี้มีเกมมาแนะนำหนึ่งเกมเหมือนเดิม แต่ว่าเป็นเกมที่กำลังอยู่ในกระแสครับ ชื่อว่า Slender Man ถ้าใครเคยอ่านข่าวตอนนี้ก็ต้องมีข่าวเด็ก 12 ขวบนะครับ ที่อเมริกาแทงเพื่อน ประมาณ 10 กว่าแผล เพราะบอกว่าเขาต้องการทำให้ Slender Man เนี่ยพึงพอใจ คือเธอเชื่อว่า Slender Man ซึ่งเป็นผีทางที่เป็นความเชื่อของฝรั่งนะครับ มีตัวตนอยู่จริง เธอก็เลยต้องการแทงเพื่อนเธอเพื่อตอบสนองความต้องการของ Slender Man นะครับ ทีนี้ Slender Man เนี่ยก็เป็นเกมมาก่อน ใครเคยเล่นก็จะรู้ว่ามันเป็นเกมแนวสยองขวัญ ซึ่งในเกมเราก็ต้อง ค้นหา กระดาษให้ได้ 8 แผ่น ก่อนที่จะถูก Slender Man หาตัวเจอนะครับ ก็ค่อนข้างหลอนๆนิดนึงด้วยเกมนี้ เดี๋ยวยังไงไปดูกันว่าจะสนุกแค่ไหนนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เอาละครับ ตอนนี้ เพื่อให้สยองมากกว่าเดิมก็จะให้เห็นหน้าผมไปด้วย ระหว่างที่เล่นนะครับ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ เปิดไฟก็ได้ เริ่มแล้วนะครับ Collect Egg Page คือทั้งเกมเราจะไม่มีอะไรเลยครับ นอกจาก ไฟฉายกระบอกเดียว ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เกม ต่อสู้นะครับ ไม่มีอาวุธ หน้าที่เดียวของเราคือหากระดาษให้เจอก่อนที่ จะเจอกับ Slender Man นะครับ แล้วกระดาษเนี่ย อุ้ยเชี่ย ก็อยู่ในป่าเนี่ยแหละครับ ที่ไหนสักที่หนึ่งคือเราต้องเดินหา ให้ทั่ว แล้วความยากของมันก็คือว่าไฟฉายเนี่ย มันมีหมดครับ แบตหมด ดูเหมือนจะเจอ กับ ก้อนอะไรสักอย่าง ใครที่ชอบความตื่นเต้นก็ เจอแล้วครับแผ่นแรก พอเราเจอแล้วเนี่ยครับ <laughs> เพลงมันก็จะเริ่ม น่ากลัวขึ้น เรื่อยๆ ผมคิดว่าผมจะ พยายามเดินเป็นทางตรง จะได้ไม่หลง เหมือนจะเห็นอะไรแวบๆนะครับข้างหน้า เป็นตึก หรือเปล่า ไม่ใช่อะเป็น เหมือนน้ำมันถังน้ำมันหรือยังไงสักอย่าง ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็ อยากจะอยู่คนเดียวต่อไปคือไม่อยากจะเจออะไร <laughs> ที่มัน จะพาให้ตกใจนะครับ นี่คือวิ่งเร็วสุดแล้วได้แค่นี้ พยายามแล้วนะครับ เราก็จะพยายามหากระดาษให้เจอ ดูเหมือนข้างๆจะมีตึกอยู่ด้วยนะครับ นั่นใช่กระดาษหรือเปล่า ก็คงต้องเข้าไปใช่ไหมครับ คือปกติผมไม่ค่อยชอบเล่น เกมแนวนี้นะ แต่ช่วงนี้คือ เชี่ย มีเก้าอี้ล้มอยู่ด้วยนะครับ เจอแล้วครับกระดาษ Can't run กูรันแล้วไอ้เหี้ย2แผ่นแล้วนะครับ เราต้องการทั้งหมด 8 แผ่น ในป่าอันกว้างใหญ่ขนาดนี้ มองไม่เห็นอะไรเลยนอกจาก ความมืดกับต้นไม้ เดี๋ยวจะเดินต่อไปนะครับ ตามทางก่อน ตามทางโล่งๆนะ มืดจริงๆเลย <laughs> ตอนนี้สังเกตดูนะครับ ไฟฉายผมจะเริ่ม แสงเริ่มน้อยลง ผมควรจะรีบวิ่งใช่ไหม ตอนนี้เจอกับ เหมือนกับห้อง แล้วก็มีรถคันหนึ่งนะ Slender Man เจอแล้วครับ Help me Help กูนี่แหละ ตอนนี้ ซาวเริ่มตื่นเต้นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ คือไม่รู้ว่าจะต้องเดินไปไหนต่อ เดี๋ยวถ้าลองเดินไปตามทางโล่งๆ อันนี้เป็นต้นไม้ที่หน้าตาไม่เหมือนต้นไม้ต้นอื่น น่าจะมีอีกสักแผ่นเนาะ วิ่งน้อย มีไหมอ่ะ มีครับ แผ่นที่4เฮ้ย เฮ้ย เฮีย ปิดไฟก่อน เมื่อกี้ผมเห็นแล้วอ่ะ เห็นไหม เร็วขึ้นอีก ดูเหมือนจะไม่ตามมาแล้วนะครับ คือจริงๆหน้าตามันก็ไม่ได้น่ากลัวเลยนะ <laughs> คือมันไม่มีหน้าไง อันนี้ครับคือ Slender Man นะครับ น่าจะได้เห็นกันแล้ว เดี๋ยว เรารีบมาหา อีก4แผ่นที่เหลือก่อน ไปทางไหนเนาะ กลับมาที่ต้นไม้ไอ้ท่อนี้แล้วอะ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนทางนะครับ เมื่อกี้เราเดินไปทางต้นไม้ เดี๋ยวเราจะลองเดินไปทางอื่นดู พุ่งเข้าป่าแม่งเลย ดูดิ อันนี้จะเดินเลาะรั้วไปเรื่อยๆนะครับ พื้นที่น่าจะเป็นแบบสี่เหลี่ยม แล้วก็อุ้ยเฮียต้นไม้ เดินเลาะรั้วไป เดินเลาะรั้วไป เฮียต้นไม้เยอะมาก เสียงอะไร อะไร เฮ้ย เฮีย โอเค และนี่ก็คือ Slender Man นะครับ หลายคนอาจจะดูแล้ว ไม่เห็นน่ากลัวเลย ก็ลองเล่นดูเองนะครับ นี่คือได้แค่ครึ่งเดียว ถ้ายิ่งเล่นไปเรื่อยๆ เสียงเพลงแม่งจะยิ่งแบบ เหี้ยกว่านี้อีก เอาเป็นว่าใครอยากจะลองเล่นก็หาดาวน์โหลดได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปครับ Slender Man The Egg Page นะครับ พิมพ์ Google ก็จะหาเจออยู่ หรือถ้ายังไงอยากเล่น หลังไมค์มาก็ได้ เดี๋ยวจะส่งไฟล์ไปให้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ